เพื่อไทยเตรียมรับมือ หากแพทองธารพ้นตำแหน่ง การเมืองไทยในเวลานี้กำลังอยู่ในภาวะที่หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนครั้งใหญ่ เกี่ยวกับอนาคตของผู้นำหญิงคนปัจจุบัน นสแพทองธารชินวัตร การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยคุณสมบัติและสถานะของเธอกำลังจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจกำหนดทิศทางของรัฐบาล และแม้แต่สมดุลทางการเมืองทั้งระบบ ในฐานะที่ดิฉันติดตามข่าวสารและวิเคราะห์การเมืองมานาน ดิฉันมองว่าการเตรียมการของพรรคเพื่อไทยในกรณีที่แพทองธารต้องพ้นตำแหน่งนั้น เป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่การหาคนมาแทนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แต่ต้องคำนึงถึงทั้งการรักษาเสถียรภาพของรัฐบาล ความสัมพันธ์กับพรรคร่วมรัฐบาล และการควบคุมกระแสความรู้สึกของประชาชน อันดับแรกคือเรื่องตัวบุคคลที่จะขึ้นมาแทนค่ะ แม้จะมีการคาดการณ์กันหลายชื่อในสื่อ แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายต้องอาศัยการประเมินหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นความยอมรับในหมู่พรรคร่วมรัฐบาล ความสามารถในการสื่อสารกับสาธารณะ และศักยภาพในการผลักดันนโยบายที่เป็นหน้าตาของพรรค เพราะถ้าผู้นำคนใหม่ไม่สามารถรักษาภาพลักษณ์และแรงสนับสนุนจากฐานเสียงได้ เสถียรภาพของรัฐบาลอาจสั่นคลอนทันที ต่อมาคือการจัดการกับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ ในสถานการณ์การเปลี่ยนตัวและผู้นำ ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคมักเปราะบาง เพราะมีการต่อรองผลประโยชน์ ตำแหน่งและอำนาจใหม่ทั้งหมด เพื่อไทยต้องวางแผนล่วงหน้าว่าจะรักษาพันธมิตรเก่าอย่างไร และในขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันไม่ให้ฝ่ายค้าน ใช้โอกาสนี้โจมตีหรือดึงพรรคเล็กออกจากรัฐบาล อีกเรื่องที่ดิฉันคิดว่าพรรคต้องให้ความสำคัญ คือการสื่อสารกับประชาชนค่ะ เพราะการพ้นตำแหน่งของแพทองธารไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ย่อมสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกอย่างรุนแรง การสื่อสารที่รวดเร็ว ชัดเจน และมีน้ำหนัก จะช่วยลดความตึงเครียด และรักษาความเชื่อมั่นได้ พรรคต้องมีแผนสำรองด้านการสื่อสาร พร้อมทั้งบุคคลที่รับบทเป็นกระบอกเสียงหลัก เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง และย้ำทิศทางของพรรคอย่างเป็นระบบ ในมิติของนโยบายและโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมความพร้อมว่า ผู้นำคนใหม่จะเดินหน้าสานต่อนโยบายเหล่านี้อย่างไร เพราะถ้าเกิดการสะดุดหรือหยุดชะงัก อาจถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถบริหารประเทศได้ต่อเนื่อง โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจและสวัสดิการที่พรรคใช้เป็นจุดขาย การทำให้ประชาชนมั่นใจว่านโยบายเหล่านี้ยังคงเดินหน้าได้ เป็นกุญแจสำคัญที่จะรักษาฐานเสียง ดิฉันมองว่าภาพรวมแล้ว เพื่อไทยควรมีแผนรับมือ สาม ชั้นค่ะ คือการเตรียมผู้นำสำรองที่มีความพร้อมทั้งในเชิงภาพลักษณ์และความสามารถ การประสานงานกับพรรคร่วมเพื่อสร้างแนวร่วมที่มั่นคงก่อนการเปลี่ยนตัวผู้นำ การสื่อสารเชิงรุกกับประชาชนเพื่อควบคุมกระแสและสร้างความเชื่อมั่น อย่างไรก็ตาม ความท้าทายใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่แค่การหาผู้นำใหม่ แต่คือการรักษาความสามัคคีภายในพรรคเองค่ะ ในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ความเห็นภายในอาจจะแตกออกไปหลายกลุ่ม การบริหารความขัดแย้งและสร้างฉันทามิติ จึงเป็นสิ่งที่ผู้นำพรรคต้องทำอย่างรอบคอบที่สุด เพราะถ้าความขัดแย้งภายในรุนแรง ก็จะทำให้พรรคอ่อนแอและเสียโอกาสในการแข่งขันทางการเมือง ดิฉันเชื่อว่าหากพรรคเพื่อไทยสามารถจัดการเรื่องเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนตัวผู้นำก็อาจไม่ใช่หายนะทางการเมืองเสมอไป แถมยังจะเป็นโอกาสในการ refresh ภาพลักษณ์ของพรรคและสร้างแรงสนับสนุนใหม่ๆได้ด้วยซ้ำ แต่ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความเร็ว ความเด็ดขาด และการวางหมากทางการเมืองที่รอบคอบค่ะ ท้ายที่สุด ผลคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีของแพทองธาร จะเพียงเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในเกมการเมืองไทย สิ่งที่สำคัญคือ การที่ทุกฝ่าย โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ต้องพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและใช้ทุกจังหวะที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ เพื่อไม่ให้ความไม่แน่นอนกลายเป็นจุดอ่อนที่ฝ่ายตรงข้ามใช้โจมตีได้